ขวามา ตายครับ ตายครับงอ ปืนโหดไหมล่ะเพื่อน ทำอะไรวะเพื่อนฮะ ไปไหนเพื่อน เราอยู่นี่ครับแหม่ reload อึ๊บ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนี่ผม gongza นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะกับ Bad Business อีกแล้วนะฮะ Prototype SM3 ปืนใหม่เหรอครับไหนมาดูปืนใหม่กันหน่อยเร็วปืนใหม่ Prototype SM3 อยู่ไหนวะ ผมได้มารู้สึกว่าจริงๆรูปมันมี Honey Badger ด้วยนะฮะ มันอยู่ตรงไหนวะ Prototype ไม่ใช่ Special Assault Rifle ป่ะ เอ๊ะน่าจะ Submachine แหละผมว่านี่ไง SM-03 นะครับแล้วก็มีปืนใหม่มาด้วยนะฮะ เห็นว่าเป็น Honey Badger ด้วยปืนนี้เดี๋ยวไว้ อาจจะคลิปหน้าอันนี้ใครอยากดูกระทืบไลค์กันไว้เยอะแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่าจะไปมาจัดให้ดูกันนะฮะน่าจะเป็นปืนใหม่ล่าสุดของเกมนี้เลยนะครับสำหรับ Honey Badger แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิววันนี้ก่อนนะฮะ SM-03 นะฮะก็เป็นปืนที่อยู่ในหมวด Submachine Gun นะครับก็อยู่ใน Prototype Pack เนาะ damage ค่อนข้าง แรงนะฮะค่อนข้างแรงเลยแล้วก็ยิงได้ใกล้มากฮะดูจากระยะที่เห็นนะฮะ damage แรงแต่ระยะใกล้มากกระสุนมี30นัดครับ ระยะไกลนี่คือขี้เลยฮะพอแค่200เมตรนี่คือ damage เบาแล้วนะฮะอันนี้คือบางกระบอกนี่ยัง200เมตรยัง damage เท่าเดิมอยู่นะ ดูดิยังเท่าเดิมอยู่นะแต่กระบอกนี้เรียกได้ว่าใกล้มากนะครับโอเค เราจะใส่เป็นในส่วนของ Desert Eagle แหละนะครับมา ลุยกันฮะ Q confirm มาฮะ เปิดมาก็เล่นเลยนะโอเคปืนค่อนข้าง รัวอยู่ โอเคฮะประมาณนี้ เขาเรียกว่าลองยิงดูก่อนนะฮะเปิดมาก็จะแพ้อีกแล้ว เป็นเกม warm ทุกครั้งฮะดูผมเล่นนี่คือต้องดูเกม warm ก่อนนะฮะ อ้าวปาไปดิเพื่อนปาเอาเพื่อนปาไปดิเอา delay เหรอ โอ้ ระยะไกลนี่ไม่ต้องหวังแล้วปืนนี้ โอ้ เรียกว่ายากครับยากจัดๆเลยอ่ะผมบอกเลย โอ้โหยากจัดๆเลยฮะ โอเคฮะเย้ยนอนได้ไหม แป๊บนึงครับทุกคน โอ้ระยะไกลนี่คือปืนนี้นี่ขี้เลยฮะรู้สึกเลือดแหลกด้วยนะฮะทุกคนเห็นไหมเลือดผมมันขึ้นแบบแปลกๆฮะ อ้าวแหลกอะไรวะเนี่ยโทษที KQ confirm ไหมฮะตอนนี้น่าจะมีอาการแหลกนิดหน่อยฮะไม่เป็นไรฮะ ผมว่าผมเล่นได้เย้ยระเบิดใครเนี่ยไอ้ยา โอเคตายฮะ ตาย2ครับ reload เพื่อน ตาย1ครับมาแหลกก็ยิงโดนด้วยเพื่อนโทษที โอเคตาย1ฮะ reload จึ๊บจึ๊บระเบิดอ่ะเพื่อน ทำอะไรครับ ได้อยู่ โอ้ยิงไกลไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลยครับยิงไกลคือไม่ได้เลยฮะเย้ยเพื่อนขอโทษ so sorry เอาเปิดไฟไป ไม่ว่าจะแหลกแต่ก็ใจสู้ครับทุกคน ใจผมสู้ฮะ โอเค hip fire ได้นะกระบอกนี้ถือว่าดีเลย โอเคฮะ โอเคฮะแหลกก็ยิงโดนนะทุกคน <laughs> ปืนว่าเจ้าว้าวว้าวมันยิงผมระยะไกลอ่ะ คือระยะไกลนี่บอกเลยว่าผมปืนนี้ขี้เลยนะฮะทุกคน โอ้โหดีเลยมากกว่าจะตาย โอเคเก็บไป2 kill ฮะไม่เข้าใจมันแหลกจังวะ ปกติผมเล่นเกมนี้ไม่เคยแหลกเลยนะ แต่ปืนนี้ก็โอเคอยู่นะระยะแต่ด่านมันค่อนข้างไกลฮะเราเสียเปรียบครับ โบโบโบ โบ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 โอเคตาย2ฮะ มาเปล่า ระยะไกลนี่คือหมดหวังฮะอย่าหวังเลยฮะ แต่ระยะไกลนี้ได้เปรียบมากครับผมบอกเลยกระบอกนี้ตอบโจทย์ระยะใกล้มาก มีคนวิ่งมา กระสุนแต่ผมว่าข้อดี คือมันกระสุนเยอะด้วยแหละครับ ตาย2ครับผม สวัสดีครับไปไหนครับผม ตาย3ฮะ ขอบคุณมากเพื่อนเมื่อกี้ไม่โดนเลยโอเค ได้อยู่ผมว่าความดีของมันคือปืนที่ไม่รัวมากครับ ตายครับงอ เขาเรียกว่าคำนวณมาแล้วเพื่อนงอ ว่าไงครับผม โอ้ไปแล้วเจ้า my god ได้อยู่ โดนไปหลายนัดอยู่อะตายไหมน่ะ reload อึ๊บจึ๊บจึ๊บ ว่าไงครับผม ว่าไงครับผม เย้ ไม่ได้เก็บอะไรเลยครับผม ไปไหนละเอ้า เย้ย เอาตามมาเหรอเพื่อนโอ้เพื่อนใจเย็น ผมยิงอะไรผมเนี่ย โอเค reload โอ้ยยิงอะไรผมเนี่ย reload ก่อน ระยะไกลนี่ปืนนี้บอกเลยว่า เอาไปทิ้งเลยฮะทุกคน เอาปืนไปทิ้งเลย ระยะไกลนี้ได้เปรียบมากฮะ โอ้ผมยิงอะไรเนี่ย ใครยิงวะใครยิงผมใครยิงผม ใครยิงผม บังอาจนะเพื่อน โอเคฮะ โอเคยิงไม่ออกเฉยเลยเพื่อน ว่าไงครับผม ไม่ตายเหรอวะเฮ้ยเพื่อน ถึกเหลือเกิน ตายเยอะว้าว เก็บคิวก่อนแม้ว่าจะแพ้เย้ยเพื่อนโทษทีเออ โอ้เพิ่งตาย2เหรอเนี่ย <laughs> เดือดจัดจัดเดือดจัดจัดฮะ แม้ว่าเป็นอาการที่แหลกแต่เราก็โอเคพอเล่นได้อยู่นะ เฮ้ยผมว่าปืนนี้โอเคตอบโจทย์มากเลยตอบโจทย์ผมพอสมควรเลยนะ โดดลงมาบ้างเพื่อนโอ้ยไฟไหม้ตัวเองฮะโทษที ว่าไงครับลูกซองเหรอ ชึบปุ๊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 บโอ้ยเพื่อนใจเย็นโอ้ยแพ้ครับเขาเรียกว่าเกมแรกต้องวอร์มก่อน นะฮะตอนนี้เราได้36ตาย3 6ตายโคตรน้อยเลย ดูเดือดดูเดือดอยู่ มาต่อเฮ้ยด่านนี้ด่านอะไรนี่ไม่เคยเล่น ว้าว ถ้าจะเป็นด่านใหม่ที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะฮะ <laughs> อันนี้ไม่เคยเล่นจริงฮะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนี่ first time ของผมเลยนะเนี่ยด่านนี้ แล้วคนเขาจะมาตรงไหนกันนะ แล้วคือเรายึดได้แล้วใช่ไหม ใช่ปะ ใช่แหละไม่มีใครมาเลย โอ้แมปมันใหญ่จังวะเดี๋ยวผมไม่รู้แมปอะ มีคนอยู่ข้างบนปะใช่แหละเอ้าเพื่อนเราเองเหรอ เอ้าแล้วใครเมื่อกี้ใครยิงเราอะโอ้ฝั่งนู้นนี่ว่าเห็นแล้วผมเห็นมาละ ว่าไงครับ เอ้ยยากลับก่อนเพื่อนเย้ย ดักได้นี่ว่าตรงนี้ ตายครับ เย้ยปาไฟพอดีเลย <laughs> โถ่ไม่น่าปาเลยแต่ก็โอเคครับ ยังมีตัวโดนไฟอยู่นะอ้าวมีคนตายด้วย ว่าไงเพื่อนไปไหน ว่าไงครับ ไฟไปก่อน ไฟไปก่อนลูกหนึ่ง ฮึบชึบชึบ โอ้เพื่อนยิงอะไรเนี่ยได้อยู่ โอเค reload นี่คือยึดจุดยังวะ ยึดอยู่ใช่ไหม ตายมา ด่าตรงนี้ก็ได้นะผมว่าจริงๆ ขวามา ตายครับ ตายครับงอ ปืนโหดไหมล่ะเพื่อน ทำอะไรวะเพื่อนฮะ ไปไหนเพื่อน เราอยู่นี่ครับแหม่ reload อึ๊บปืนแรงจริงฮะปืนแรงจริงไม่เถียงเลย งงดิงงงง งงผมก็งงเหมือนกันยิงโดนได้ไงเนี่ยงงเหมือนกัน ว่าไงเพื่อนโทษทีไม่โดนเลยเอาไฟไปก่อนนะ หนีก่อนเดี๋ยวมาเพื่อน โอเคเพื่อนเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย <laughs> ความแหลกเป็นเหตุไม่เป็นไรฮะเรายังเล่นได้อยู่ ผมว่าปืนนี้โหดอยู่นะผมชอบ จากใจเลยผมว่าโอเคมากฮะ ถ้าจะเป็น submachine gun ที่ดีสุดล่ะโดยส่วนตัวนะ เป็น submachine gun ที่ยิงไกลได้อะเอ้ยยิงใกล้แต่ว่าปืนมันไม่รัวจนแบบเข้าใจ feel ป่ะ โอ้เพื่อนมันปาไฟมันติดเย้ยเอาโดนไฟเพื่อน โอเคตายหนึ่งตายเยอะขึ้นก่อนขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อน reload ก่อน อ้าวยืนทำอะไรอ่ะเพื่อนแม่คิดว่าไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ เอาเพื่อนเราเองเหรอโทษที <laughs> อะไรวะเพื่อนเฮ้ย อุ้ยระเบิดแล้วน่ะ ตาย reload ไอ้ยา ตาย ตายครับผมโอเค reload จึ๊บจึ๊บมาปืนหลักมา reload ใส่กระสุนใหม่ๆขึ้นบนฮะไปฮะ อุ้ยมีสารเคมีด้วยเหยียบแล้วจะกลายร่างไหม ตาย <laughs> โอ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็น โอ้ยเมื่อกี้โดนไปนัดหนึ่งอ่ะ อ๋อเราต้องให้มันยึดบ้างใช่ไหมเดี๋ยวมันจะไม่เดือดใช่ไหมทุกคน <laughs> น่าใช่ฮะอ๋อ โอเคครับผม ไปเลยเพื่อน อุ้ย อุ้ย AK อ้าว แต่ <laughs> ว่าผมยิงไป85 damage นะเมื่อกี้เอาแล้วเอายังมีคนโดนไฟด้วยเหรอนะ อ้าวโดนไฟโดนไป60แล้วนะเพื่อนนะ มันปาไม่ไปวะเพื่อน โอเค โอ้โหไงยิงแบบรู้ว่ามันจะตายตอนไหนอ่ะทุกคน Reload โอเคตาย ตายมา โอเคฮะไม่ว่ามันจะแหลกขนาดไหนนะ ไม่ว่าจะแหลกแค่ไหนก็ไปถึงมันไปไหนแล้ววะ ใครยิงวะเฮ้ยใครยิงวะเฮ้ยเข้าข้างในก่อน ย่าอ้าวเพื่อนเราเองเหรอ นะฮะ ตายครับผมเย้ยไฟตัวเองหนีก่อน โอเคได้อยู่ ไปไหนวะเพื่อนเฮ้ย เราอยู่นี่ก็สนใจเราหรอโหเพื่อนเราแม่งดักแบบ <laughs> ดักไม่ให้เกิดเลยอะเพื่อน ว่าไงครับผม ยิงอะไรเนี่ยจะตายแล้วเพื่อน โอ้ my god มันต้องยิงโดนบ้างสิวะ โอ้โหเอาปืนหลัก reload ดีกว่าน่าจะมีประโยชน์กว่า อ่ะไฟไปกินมาเพื่อนไป เอาตายเหรอ reload จึ๊บจึ๊บโอเคสวย เอา reload ก่อนนะจ๊ะข้างหลังมีคนอ้อมมาปะวะมันมีแสงแสงอ่ะ เฮ้ยเพื่อนยึดเหรอเพื่อนยึดเหรอให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ ว่าไงเพื่อน reload ครับไอ้ยา ไอ้ยา ระยะไกลปืนนี้บอกขอบายครับผม42 kill แล้วนะ โอเคได้อยู่ฮะ ไฟไปก่อนไฟไปก่อน เย้ยเพื่อนใจเย็นโอ้โห กี่คิวเนี่ยโอ้โหไฟไหม้ไฟไหม้กันเต็มนะฮะ ระเบิดไฟด่านนี้โกงมากครับผมบอกเลย ระเบิด บ้าไปแล้วอู้ <laughs> มุมนี้นี่ยากครับมุมเมื่อกี้บอกเลยว่ายากมากเพราะว่า เราหนีไม่ได้และอาการแหลกที่เล่นอยู่นะฮะทุกคน ไม่รู้แหลกเพราะอะไรเหมือนกันนะฮะเล่นมาไม่เคยแหลกฮะนี่เป็นครั้งแรกเลยฮะที่แหลกเอาไฟไปกินไป ปาไฟเข้าไปสิว่าเพื่อน burn ไว้ burn ตาย reload จึ๊บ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  ตายครับผม ตายให้หมดเพื่อนโอ้โหผมแล้วของจริงผมบอกเลย ปล่อยเพื่อนยึดไป โอเคเพื่อน reload ชึบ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  ตายครับ ระเบิด หนีไม่ทัน ไป วิ่งกันเข้าไปต่อ เราจะไม่ยอมแพ้มัน กดไปแล้ว ไปแล้วไฟไหม้หมดบอกเลยเพื่อน เอ้า โดนระเบิดจากไหนครับ โอ้ยเพื่อนเรายังยึดได้ไหมน่ะน่าจะได้ล่ะ น่าจะชนะแล้วมั้งผมว่า เฮ้ยว่าปืนที่ผมชอบมากเลยทุกคน FC เลยปืนนี้ผมชอบ โอเคฮะ เอาไปเพื่อนเย้ย โอเคเลยเพื่อน reload เอาว่าไงงงเหรอเพื่อนโอ้โหมันเอา M4 มายิงฮะ M14 เลยนะทุกคน M14 เฮ้ยนี่มัน ว่าไงเพื่อน เอ้าไม่ตายเหรอ โถโทษที ปาเปิดแฟลชทำไมเพื่อนฮะ victory ครับ โอ้โหเดือดดานจัดจัดครับผม ปืนนี้ผมชอบว่ะปืนนี้ผม FC มากเลยจริงๆ เอาไปเลย10เต็ม10ฮะปืนนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับปืนกระบอกใหม่นะครับ SM-03 นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่โคตรมัน โคตรแบบมันมากอ่ะ มันแบบมันมากๆเลยอ่ะ เป็นปืนที่สำหรับใครที่อยากได้ submachine gun มาเล่น 1 กระบอก อย่างอาร์คเนี่ยมันแล้วนะ คืออาร์คแบบมันยัง damage 34-45 ฮะ แต่อันเนี้ย 40-50 คือถ้าเข้าไปใกล้ได้ประชิดได้คุณยิงเนี่ย damage คุณแรงมากนะครับผม ก็โอเค วันนี้คงแค่นี้แล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด sub และกดแชร์ อย่าลืมกระทืบไลค์กันเยอะๆนะฮะ ถ้าเกิดอยากดูปืนนี้ฮะ Honey Badger นะฮะ เอาสัก 500 ไลค์ถึงไหมเออ 500 ไลค์ เอาให้ถึงฮะ ถ้าถึง 500 ไลค์เดี๋ยวผมไป Honey Badger มาให้ทุกคนดูเลยนะครับ โอเค วันนี้คงมีแค่นี้ฮะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจ gongza นะผมสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้ฮะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ